มาทำไม อย่าบอกนะว่ามาสมัครงาน
พอดีพี่เห็นเขาเปิดรับสมัครสถาปนิก
ไม่รับ เพราะตำแหน่งนั้นมันไม่เหมาะกับคนอย่างแกหรอก แต่ถ้าจะรับ ก็มีตำแหน่งยกของ น่าจะเหมาะกับแก ก็แกมันกระจอกไง
Lovely Kids Thailand
ผมปิดบริษัทไปแล้วครับ ผมแบกรับต้นทุนไม่ไหว ผมกำลังหางานทำอยู่ครับพ่อ พอใช้ครับพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
วันนี้มีประชุมด้วย จะไปทันไหมเนี่ย
ถ้าค่ายาไม่พอ พ่อบอกหมอนะครับ ถ้าผมได้งานแล้ว เดี๋ยวผมส่งไปให้ ครับพ่อ ผมรักพ่อนะครับ
นี่น้อง
ครับ มีอะไรเหรอครับ
พอดีรถพี่มันแบตมีปัญหา ไปช่วยพี่เข็นหน่อยสิ เดี๋ยวพี่ให้เงินกินขนม
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ
ไปขอบใจขอบใจ เดี๋ยวพี่นับ1 2 3แล้วเข็นเลยนะ
ครับผม
ขอบใจมากนะ ถ้าไม่ได้น้องอ่ะพี่แย่แน่เลย อ่ะ40 บาท ค่าขนม เราไปสิไม่ต้องเกรงใจ
อะไรกัน เธอเห็นการสมัครงานเป็นเรื่องเล่นเหรอ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวหนูให้ทางบ้านส่งวุฒิปริญญาตรีมาให้ทีหลังก็ได้ค่ะ
ไม่ต้อง กว่าวุฒิจะมา ฉันก็ได้พนักงานแล้วแหละ
เออไม่ทราบว่าตอนนี้มีตำแหน่งไหนรับวุฒิม.6 บ้างคะ
คุณธนบูลสวัสดีค่ะ
สวัสดีบีม ยุ่งอยู่เหรอ
ก็นิดนึงค่ะ พอดีท่านประธานให้รับสมัครคนเพิ่ม
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
ค่ะ คุณธนบูล
เดี๋ยวผมลงมา
เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
เออเมื่อกี้หนูถามว่า มีตำแหน่งไหนรับวุฒิม.6 บ้างคะ
อ๋อ มีแม่บ้านกับพนักงานสต็อก
งั้นหนูขอลงพนักงานสต็อกได้ไหมคะ
ได้ เงินเดือน 9,500 พร้อมเริ่มทำงานเมื่อไหร่
เริ่มพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
บีม
มาทำไม อย่าบอกนะว่ามาสมัครงาน
เออใช่ บีมทำงานอยู่ที่นี่เหรอ พอดีพี่เห็นเขาเปิดรับสมัครสถาปนิก
ไม่รับ เพราะตำแหน่งนั้นมันไม่เหมาะกับคนอย่างแกหรอก
บีม
แต่ถ้าจะรับก็มีตำแหน่งยกของ น่าจะเหมาะกับแก รู้ไหมทำไม ก็แกมันกระจอกไง
งั้นพี่ไม่สมัครแล้ว
บีมใกล้เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ เหลือคนสุดท้ายแล้ว
เอ้าน้องคนเมื่อเช้านี่เดี๋ยว
ครับ
มาสมัครงานเหรอตำแหน่งอะไรล่ะ
ตอนนี้ไม่ได้สมัครแล้วครับกำลังจะกลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่บ้านลำบากอยู่ไม่ใช่เหรอ บีมมีตำแหน่งอะไรให้เขาทำไหมผมสงสารเขาเฮ้ยน้องงานมันหายากมีอะไรก็ทำไปก่อนเถอะ
อ๋อ มีค่ะคุณธนบูล พนักงานยกของ สนใจไหมคะ
ได้ครับงานอะไรผมก็ทำได้ครับ
ดีพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ บีมเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทานข้าวร้านอร่อยอร่อยที่คุณชอบไง
ค่ะคุณธนบูล
นี่มันหมายความว่าไง ทำไมงานที่คุณเสนอมา มันเหมือนกับงานของบริษัทคู่แข่ง
เออ ผมขอโทษครับท่านประธานผมไม่ได้ทันได้ตรวจครับ
แสดงว่าคุณก็ไม่ได้ทำเองเหรอ
คือ
เกิดอะไรขึ้นคะท่านประธาน มีอะไรหรือเปล่าตาเช็ค
คุณแม่ ผมโดนท่านประธานดุครับคุณแม่
ท่านประธานคะ
งานที่คุณเช็คเสนอมา มันเป็นการก๊อปปี้บริษัทคู่แข่ง ถ้าเขาฟ้องร้องขึ้นมา บริษัทเราจะเสียหายนะครับคุณจุ๋ม
แต่มันอาจจะผิดพลาดกันได้นะคะท่านประธาน
ที่มันผิดพลาดเพราะไม่ได้ตรวจสอบ และที่ไม่ได้ตรวจสอบ เพราะไม่ได้ทำเอง
คุณแม่ครับพอดีงานนี้ผมให้ลูกน้องผมเป็นคนทำอะครับ
ท่านประธานคะ คนเป็นหัวหน้าต้องลงมือทำเองเลยเหรอคะ แล้วแบบนี้บริษัทจะมีลูกน้องไว้ทำไมล่ะคะท่านประธาน
ถ้าอย่างนั้น บริษัทก็ไม่จำเป็นต้องจ้าง คุณธนบูล
ท่านประธาน ให้ฉันพูดตรงๆเลยนะคะ ตอนนี้ตาเช็คขาดแรงบันดาลใจอย่างมาก ถ้าจะให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านประธานก็แต่งตั้งตาเช็คให้เป็นผู้จัดการสิคะ แต่ถ้าท่านประธานไม่ยอม ฉันเองก็ไม่ง้อ เพราะอาทิตย์หน้าจะมีการเปิดตัวผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ถึงตอนนั้นถ้าท่านประธานอยากจะแต่งตั้งตาเช็คให้เป็นผู้จัดการ ก็คงไม่มีสิทธิ์มีอำนาจแล้วล่ะค่ะ <laughs> ตาเช็ค โอ้ยมือสั่นเลยนะคะท่านประธาน
คุณแม่ครับ พูดแรงกับท่านประธานแบบนั้น ไม่กลัวท่านประธานเล่นงานเหรอครับ
ไม่กลัวหรอกลูก เขาถือหุ้น 30% แม่ถือหุ้น 20% ส่วนหุ้นที่เหลือกระจายไป 5% 10% และหุ้นที่กระจายกระจายไปบางส่วนก็เป็นเพื่อนแม่ ถึงเขาอยากจะทำเขาก็ทำอะไรแม่ไม่ได้หรอก
ขออนุญาตนะครับ
มันนี่สิ
คุณธนบุญครับ ผมทำอะไรผิดเหรอครับ
ยังจะมาถามอีกเหรอ เธอเป็นคนทำให้ลูกชายฉันโดนท่านประธานเล่นงาน
งานที่เอามาให้ฉันไปเอามาจากไหน
คือผมทำไม่ทันนะครับ คุณธนบุญ ผมก็เลยไปเอามาจาก Google นะครับ
Google เหรอ
เดินให้มันดีๆระวังหน่อยของบริษัทนี้มันแพง
ครับ
วางตรงนี้วางตรงนี้ ค่อยๆ
เฮ้ย
เฟิร์น เป็นอะไรหรือเปล่า
เออไม่เป็นไร
เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ โปรดติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ
Lovely Kids Thailand